สู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตาสิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาวเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วเอาเอียงนอกบ้านนี่อาจารย์เอิร์ธ
ฮะ
โออาจารย์เอ
ซ้อมซื่อๆว่างันนี่
โอ้มังอาชอม
เออแล้วกำลังอินได้ว่างันนี่
อุ้ยตัวข่อยพะโล
พิเศษไอ้ไส้ครับเพลงเพื่อชีวิตเนาะวะ
จะหน่อยกายมาส่งทาง เอาอีหยังบาทนี่ อีกหน่อยหนึ่งมาสั่น อุ้ย
ให้เรารุ่นซะก่อนนะวะ
แม่เราเฮ็ดซะก่อนดอกซ้อมเนื้อทาพอดีนะนะ
เออ ได้นะครับ
โอ้จานี้เราพอแล้วแล้ว
โอ้ย พูดบ่มีเพียงกระเต้นได้เบิ่งที่ล่ะจะว่าคนมักมวนซำใดนี่
ตีสามในเมื่อมาเนาะ
ผู้มีดนตรีในหัวใจ นี่ละของแท้ มาแท้แล้วบ่ครับวันนี้
อ๋อแท้แล้วบ้านเนี่ยอาจารย์เอิญมา กูสิลบบ่ได้เนาะกูสิกูสิไล่บ่ได้เนาะนะมา
แล้วกำลังถือตีบมาให้ยังว่า
หอดเครื่องทางเดียวลบ
ว่าท่านได้ตีบประจักษ์มันจะเป็นยังผ้าเศร้าได้เดียว
ไอ้สารไอ้สารน้องบ่ทันได้เตรียมอยู่ไอ้สาร
มื่นเศร้าบ้านเฮาสิมีงานงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตา
ไอ้สอนอันนี้ไอ้สัน
สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาดาดองสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วคนถือสองเซลเซล เลยโทรมา บอก เฮามันทุ่งบ่พี่เขาจะย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทเขางอท้อได้
เพื่อชีวิตครับเว้ย
บ่เป็นผล น้องสิบ่ดี ถ้าได้ เขาจังมีหลายคน จังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้ ใจสาลาคมตานอนให้ลา อย่าคิดหอดภาพเขาจับ พา
ไปหาผู้สาวแม่
ควัน ให้ ใจสาเจ้า
ไปเขาไปใส่
ปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เพียได้ปาน การสา
คงเป็นเวรกรร มเก่าที่เจ้าได้ มาน้องจังบ่ได้เคียงบ้าน กา เขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นปอนเคยปากอายไปสิมหัวเจ้าบ่าวซอยบอกเอา เบาเบาไปถอนคำสา
ขอบคุณครับ
บานขอบคุณไอสันค่ะไอสันรูปรอ
เหลืออยู่พุ่นนะครับพุ่นนะเหลืออยู่พุ่นเหลืออยู่ทั้งพุ่น
ไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
นักดนตรีแล้วมาคอยขอเชเว่นเป็นเยอะเด้อนะมา
<laughs>
คืนยุดสามเทื่อพุ่น
ต่อไปจบแบบเท่ๆครับ ไอ้มาส่งทานบ่ <laughs> ให้เหตุใจสาลาผมตานอนให้ลา อย่าคิดนอดภาพเขาจับ พากว่านี้ ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เพียได้ปัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้ มาน้องจังบ่ได้เคียงบ้าน กาเขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นปอนเคยฝากไอไปเสียหมูเจ้าบ่าวซอยบอกเอาเบาเบาไปถอนคำสา บาน ซอยบอกเอา เบาเบา ไปถอนคำสา บาน ไปถอนในเรื่องไง
ถอนในอยู่คำสาบานแต่ว่าถอนเรานี่บทเริ่มจะบ่ไหวแล้วนี่
เจ้าบ่ไหวคอยก็สิมานอน
<laughs> มา ขอบพระคุณครับขอบคุณนายไส้
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งมาไม่ตอนมาลำผู้ชายสั่งความมองกับเสือต่อจากสองทุ่ม
ครับผม อะไรก็อายมาส่งทาน โอเคครับ ได้อยู่ครับว่าท่านใดได้เงินครับ <laughs> ขอบคุณครับโอ้ยลัดคิ้วให้เลย <laughs> อายมาส่งทางแล้วก็จบแบบที่ๆสองผลงานเพลงกระซ่าแล้วก็สิจวดผ้าจวดด้วยบาทนี่ จัดไป บ้านไหนบอก <laughs> เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกอยู่ เพลงเพื่อชีวิตมารับนี่นะ ขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณผลงานเพลงที่สั่งจองเข้ามา เส้นทางเพิ่นในเฮาหยุดหักไว้ซ้ำนี้ โชคดีเด้อลา เมื่อเจ้าตัดสินใจ อายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป โอ้หักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่านสิบอกคิดต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอาย มีวาสนาส่งเขาได้เครื่องทางตัวนี้แล้วเนาะอายเนาะ โอ้ยเขากับชีวิตกับขอบคุณพระเอกเอมมี่ครับ
การที่ว่าใครจะคนมันจะเป็นดอกขอบข้อง
เอ้ย การที่หักไปจะคนบ่จำเป็นต้องครอบครองเลยเนาะ ขอแค่ส่งเขาไปในทางที่ดีเนาะอายเนาะโอ้ย บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอม ให้จำไอ้ในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคิดต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เมิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอายให้จำอายนี่นะ ผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคิดต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มัน บ่แม่นอาย ขอบพระคุณครับ ขอบคุณรางวัลครับขอบคุณผลงานเพลงที่สั่งจองเข้ามา ขอบพระคุณครับ อ้ายมาส่งทางอริยสารต่ออีกจักหนึ่งผลงานเพลงซาซา จบแบบเท่ๆใส่หนี้ใส่สินพี่สาว ปิดไฟบ่ครับ ปิดไฟเพิ่นนะครับแป๊บนึง แสงมันย้อนใส่เพิ่น ในเมื่อทาง ที่เฮาสีเดือนมันบ่ตรงกันเนาะก็ส่งไปเครื่องทางเท่านี้นะจบแบบเท่ๆไปเลยเนาะอายเนาะ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ โอ้เมิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยาส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าทำแบบนี้ดื้อละแพงปานในตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ในข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นได้สมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผลงานเพลงจะสาครับจบแบบเท่ๆหนึ่งผลงานเพลงพิเศษคนอกหักเนาะ พิเศษได้ไส้เพื่อชีวิตอีกแล้วแมันปะครับเพลงเพื่อชีวิตอีกแล้ว <laughs> ลงเมื่อไหร่ครับ <laughs> เอาอันใหม่แทน แน่จะเท่งแทนเลยครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนหนาวจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเอายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นในสุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลมหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นในสุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ได้แค่ยินดีนำเขา ในเมื่อที่เขาไปดีแล้ว ไอ้กะสิเป็นขี้เราอยู่วังนี่ล่ะ <laughs> โอเคเนาะก็กัดสิโดแรกกับพ่อเนาะ โอ้ยเบิ่งห่างๆก็ได้ดอก โอ้ยขอบคุณนายทรายขอบคุณไปเอกเอ็มวีครับ จวดได้ป่ะครับ ใส่นี่ใส่สินตั้งแต่รอบว่างหันเอาที่เธอสบายใจ ก็แล้วเต แต่ก็รอบเมียอีกรอบหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับบ่ลืมครับขั้นใส่เงินไว้นี่บ่ลืมแน่นอน แต่ว่าขอจะซื้อนี่อาจจะลืมแน่อยู่ <laughs> เอาที่เธอสบายใจ จังไหนก็ได้บ่ครับขอบคุณครับโอเคครับผม ขอบคุณรางวัลครับ โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยน้อง เอาโลดเด้อเด้อละ เอาที่สบายใจ ละขันสิไปน้ำเขาบ่ว่ายังดอกทางอาย ฮัก แปรตายคือน้ำเจ้า สิหดเอาดอกทางพี่ครับเอ ถ้าเขาดีกว่าอายก็คงงามน้องบ่ฟังโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ นอ อาจวดจาดในรอบนี้ครับบังไฟบังนี้ขึ้นต้องสูงลงซาซา ทำเวลาหลายๆเด้อ โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาที่เธอสบายใจ แต่อยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขัง เมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีข่าวดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดีถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกทางปีไอยอมดีค่าเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานา เอาฟอนน้ำกันครับในรอบนี้เป็นผลงานกลองกลำ เจ้เฮ้เฮ้ วัดตังยานเป็นควางทางดอกนาวัดตังยานเป็นควางทางดอกนากันคิดว่าไปแล้วดีกว่านี้ทั้งไอ้กระทรวงใจบ่อยากให้ยังไงล่ะทนอยู่เป็นทุกข์ข้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายพี่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตละไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งอีรอคอยซับน้ำตาคิดว่าไงกลับมาไอ้คอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่แข่งคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บยังไงเสียทนเอาขอบพระคุณครับ เด้อไหนละมันสุขใจเจ้าเด้อไหนละมันสุขใจเจ้าเพื่อเห็นเขาสีดีก็พี่สีดีก็พี่ก็สีดีก็พี่ทั้งสุดชีวิตห้ามน้องบ่ได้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 ไปเลยลาบอกว่ายังเก็บภาพก็หลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอคิดว่า สบายใจ ว่าจะเปลี่ยนชุดดูมาเป็นหมอลำเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ก็แล้วแต่เจ้าเสียเอาจังไหนก็แล้วแต่เธอ เฮ้เฮ้เฮ้ โยยันฟ้าน้ำกันในรอบนี้ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับอีแม่ว่าเอาแต่หมอลำอย่างเดียวบ่แม่ <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณทีมงาน อุบลเอิร์ธซาว ผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้พร้อมด้วยอาจารย์เอริมโขงการดนตรี เซิงเซิงเซิง โอ้ยนอนอายนอนอายตายตายเทหัวใจเป็นแพ้ยืนสองมองไปควงผู้ไม่เยยมาเคยบอกสังลาไปก่อนหน้าหอดบ่ว่าจะคำฉันใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงซึ่งเสียเจ้าให้เขาไม่ครองเรื่องตะนองอาเสียน้องบ่จอลาลืมคนตะต่อยน้ำตาหย่อยดังเงียบเจาะเยี่ยมอายเป็นบุญน่าสบเจ็บระบบทนายคิดไปใจดอ เจ้าบอกงออายยังแค่แค่น้องคือเก่าเรื่องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาจังไหนก็แล้วแต่เธอบ่ลำทำใจบ่สู้กับไผแขกไปยันเกือก็แล้วแต่อายตายยินเธอเลยมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใคร ทำใจได้เจ็บปวดปานไหนก็ทนได้คือเก่าทำใจได้เจ็บปวดปานไหนก็ทนได้คือเก่าใจมันมักแต่เจ้าเอาห่วงบ่ตายความผิดหวังมาพังความมาไงออกจากหัวใจบ่มีไผมาแทนว่าแทนที่เดินนอกกับวันนี้ ไรแต่มองมองน้องกับเขาสอใจอีหลีด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวัง ใหญ่จังพ่อคิดอย่างไรน้อให้มันอุกอังคนที่ไอ้ฮักอยู่สุขสบายไอ้น้ำตาพัง กะเลียวโอเต เต้นนะแดนเซอร์นะ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษากินสงครามเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษากินสงครามมาเสียงล้ำแก่แก่นแดนน้ำลงคอยังกินบ่กับเป็นโงนมาต่ำกันแล้วเด้อนะครับอย่าจำมันไว้ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ ก็แล้วแต่เจ้าจะเอาจังไหนก็แล้วแต่เจ้า รอบเมียพี่เผลอ พิเศษตามคำขอครับคนลอยเมียมาเต้นหน้าเวทีมาเนี่ยละมาเนี่ย พิเศษคนประหยัดเมียครับ ซุ่มมักจอบมักลอย เห็นใจคนมีเมียเกี่ยปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไว้ใจกลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เวียนจังไหนพี่ก็ยังไม่เจ้าเวียนจังไหนพี่ก็ยังไม่เจ้าบ่เคยปังเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องยังงูไว้นะเจ้างูกันแค่สองคนหักกันมานาโดดบ่มีรอยรายอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีไม่แล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสเมลชื่นชมแล้วลดรักไม่จางว่างเกินนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ เธอ วางขึ้นเพ้อเพ้อไปไหนเราวางขึ้นเพ้อเพ้อไปไหนเราละมาเจ้าจะมีให้เมื่อทำบ่อาทำใจพี่สักคิดโอ้เอาตามเบียดหวังเรื่องบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์ละสองเรายอกกลัวใครว่าชั่วก็ทั้งเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ วินจากไหนถือว่าเป็นไม่อายเป็นจากไหนถือว่าเป็นไม่อายบ่หมายวางประโยชน์นะผู้ใด ผู้ใดเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอน่าจอบร้อยลงบ่ คิดถึง ตาหวาน ถูกเลี้ยงเศร้าเอ โอ้ยไปตาอ่อนซ่อน แดนเซอร์หน่อย ฟอนงามๆฟอนงามๆ จดหมายสามสองฟ้าไกลดิน ขออนุญาตสานต่อเป็นผลงานกลองกระลำครับ ยักษ์สองก่อนเนี่ยจังไว้เข้าสู่ผลงานเพลง